สำหรับใครที่กำลังเข้าสู่วงการพระเครื่องไทย อยากเริ่มสะสมพระเหรียญแต่ไม่แน่ใจว่าจะเริ่มเก็บพระเหรียญรุ่นไหนดี วันนี้ เอนโซ มี list พระเหรียญยอดนิยมมาแรงที่แนะนำเป็นพระเหรียญยอดนิยมราคาสูง และยังมีอัตราการเช่าหาที่มากขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าเป็นที่ต้องการในหมู่นักสะสมพระเครื่องเลยก็ว่าได้ ใครพร้อมแล้ว เรามาดู list พระอะไรที่ดัง พระเหรียญอะไรที่มาแรง สองห้าหกเจ็ด ทั้งหมดกันได้เลยครับ สิบ พระเหรียญยอดนิยมราคาสูง ในการเริ่มสะสมพระเครื่องสำหรับมือใหม่ เราแนะนำให้เริ่มจากการสะสมพระเหรียญ เพราะนอกจากจะมีความต้องการในตลาดสูงแล้ว บนพระเหรียญยังมีรายละเอียดทั้งชื่อพระ วัด ปีที่สร้าง และประวัติการสร้างที่ชัดเจนทำให้ง่ายต่อการนำไปศึกษาต่ออีกด้วย โดยพระเหรียญยอดนิยมมาแรง ราคาสูง และยังเป็นที่ต้องการในตลาดพระเครื่องไทยมีดังนี้
หนึ่ง เหรียญหลวงพ่อกลั่น รุ่นแรกพิมพ์ขอเบ็ด ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วัดพระญาติการาม หลวงพ่อกลั่น พระเกจิอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในด้านอักขระขอมโบราณ อดีตเจ้าอาวาสวัดพระญาติการาม หรือในอดีต หลายคนรู้จักกันในชื่อวัดพบญาติ หลวงพ่อกลั่นท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ผู้มีความแตกฉานทั้งด้านคันถธุระ และด้านวิปัสสนาธุระ เรียกว่าเป็นผู้มีศีลาจารวัตรงดงาม ทำให้มีคนเลื่อมใสต่อหลวงพ่อกลั่นมากมาย โดยพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นนั้น นับเป็นหนึ่งในเหรียญเบญจภาคีหายาก และมีราคาเช่าหาสูงมาก เหรียญนั้นคือ เหรียญหลวงพ่อกลั่น รุ่นแรกพิมพ์ขอเบ็ด ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ที่จัดสร้างขึ้นเพื่อระดมทุนสำหรับบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ ซึ่งเนื้อมวลสารมีทั้งหมดสี่เนื้อด้วยกัน คือ เนื้อทองแดง เนื้อเงิน เนื้อเงินหน้าหนาก เนื้อเงินหน้าทองคำ ลักษณะเป็นเหรียญทรงเสมา ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อกลั่น นั่งขัดสมาธิเต็มองค์ ด้านหลังเป็นยันเทาะขมวดกัน พุทธคุณโดดเด่นด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ปัจจุบันเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติการาม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า แท้ ราคาซื้อขายมากกว่า สามล้านบาท
สอง เหรียญหลวงพ่อกวย รุ่นแรก ปี สองพันห้าร้อยสี่ วัดโคสิตาราม หลวงพ่อกวย พระเกจิอาจารย์ผู้เป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดชัยนาท และคนพื้นที่อื่นๆด้วยเช่นกัน เนื่องจากท่านเป็นพระภิกษุที่ดำรงตนเพื่อพระพุทธศาสนาโดยแท้ ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาต่างก็เลื่อมใส และเมื่อหลวงพ่อกวยได้ปลุกเสกพระเครื่อง จึงไม่แปลกหากวัตถุมงคลหลวงพ่อกวย จะกลายเป็นต้องการของคนจำนวนมาก โดยพระเครื่องที่เป็นพระเหรียญรุ่นญาตินิยม หายากของหลวงพ่อกวยนั้น คือพระเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวย ปี สองพันห้า ร้อยสี่ มีการจัดสร้างสองเนื้อด้วยกัน คือเนื้อทองฝาบาท และเนื้ออัลปาก้า รายละเอียดเป็นเหรียญรูปวงกลม ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อกวยนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ ด้านบนสลักคำว่า หลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม ส่วนด้านหลังเป็นการสลักยันต์มงกุฎพระพุทธเจ้า พุทธคุณของเหรียญหลวงพ่อกวย รุ่นแรก ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยขั้นสูง เสริมมงคล มีโชคลาภ ช่วยผ่อนร้ายให้เป็นดี ปัจจุบัน เหรียญหลวงพ่อกวย เหรียญรุ่นแรก ปี สองพันห้าร้อยสี่ มีราคาซื้อขายมากกว่า สอง ล้านบาท
สาม เหรียญหลวงพ่อรำ วัดกลาง รุ่นแรก ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า หลวงพ่อรำ พระผู้น่าเลื่อมใสผู้เป็นที่เคารพบูชาของชาวปทุมธานี โดยหลวงพ่อรำเป็นผู้มีวิชาอาคมแกร่งกล้า ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วย ท่านสามารถใช้วิชาในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับชาวบ้านได้อีกด้วย จึงไม่แปลกใจที่วัตถุมงคลของหลวงพ่อรำเป็นที่ต้องการของเหล่าบรรดาเซียนพระ โดยมีรุ่นนิยมคือ เหรียญหลวงพ่อรำ วัดกลาง รุ่นแรก ที่จัดสร้างขึ้นเพื่อมอบให้เป็นของสมนาคุณ ให้กับผู้มาร่วมการระดมเงินเพื่อจัดสร้างศาลาโรงธรรม โดยมีสองเนื้อด้วยกันคือ เนื้อเงินและเนื้อทองแดง ส่วนลักษณะของเหรียญเป็นทรงเสมา ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อรำนั่งขัดสมาธิเต็มองค์บนอาสนะ ด้านล่างเป็นลิงสองตัว ด้านหลังเป็นยันอักขระ ปัจจุบันเหรียญหลวงพ่อรำวัดกลางรุ่นแรก ราคาซื้อขายมากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาท
สี่ เหรียญหลวงปู่โต๊ะ รุ่นแรก ปี สองห้าหนึ่งศูนย์ วัดประดู่ชิมพลี หลวงปู่โต๊ะ อดีตเจ้าอาวาสวัดประดู่ชิมพลี ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีพุทธาคมแกร่งกล้า และเป็นผู้ปลุกเสกวัตถุมงคล อันเป็นที่ตามหาของเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมาก โดยนอกเหนือจากพระเหรียญที่พุทธคุณโดดเด่นแล้ว พระปิดตาหลวงปู่โตเองก็นิยมไม่แพ้กัน โดยพระเหรียญที่เอนโซแนะนำว่าน่าเก็บสะสมของหลวงปู่โต๊ะ คือเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรก ปี สองห้าหนึ่งศูนย์ เป็นเหรียญที่จัดสร้างในโอกาสทำบุญฉลองอายุครบ แปดสิบ ปีของหลวงปู่โต๊ะ มีทั้งหมด สี่ เนื้อด้วยกัน คือเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวะกะไหล่ทอง และเนื้อทองแดงรมดำ ซึ่งลักษณะเหรียญเป็นรูปไข่ มีรูปหลวงปู่โต๊ะนั่งขัดสมาธิ ด้านบนสลักยันอุ ส่วนด้านล่างเป็นข้อความ พระครูวิริยกิติ หรือหลวงปู่โต๊ะ ด้านหลังเป็นยันตรีนิสิงเห พุทธคุณโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม ค้าขายคล่อง และแคล้วคลาดปลอดภัย
ปัจจุบันเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกปี สองห้าหนึ่งศูนย์ วัดพระดูฉิมพลี มีราคาซื้อขายมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ห้า เหรียญรุ่นแรก หลวงปู่ศิลา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลวงปู่ศิลา พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเจ้าของวลี กูไม่ให้มึงจน ผู้มีวิชาแกร่งกล้า และมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพนับถือจำนวนมาก โดยพระเหรียญรุ่นยอดนิยมของหลวงปู่ศิลาที่เหล่าบรรดาเซียนพระต่างตามหากันนั้นคือ เหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นแรก เป็นรุ่นที่จัดสร้างขึ้นเพื่อฉลองอายุครบ หกสิบสี่ ปี มีทั้งหมด สอง เนื้อด้วยกันนั้นคือเนื้อทองแดงและเนื้อเงิน ลักษณะของเหรียญเป็นรูปไข่ ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ศิลาครึ่งองค์ ปัจจุบันเหรียญหลวงปู่มหาศิลา ราคาซื้อขายมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท
หก เหรียญหลวงปู่ทิม เจริญพรล่างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วัดละหารไร เหรียญหลวงปู่ทิม ปรมาจารย์ที่มีวัตถุมงคลสุดเลื่องลือ พุทธคุณโดดเด่น ช่วยเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม มีโชคมีลาภ เป็นมหาอำนาจเลยก็ว่าได้ โดยประวัติการสร้างเหรียญหลวงปู่ทิม เจริญพรล่างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นั้น มีจุดประสงค์การสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกสร้างศาลาการเปรียญ โดยรายละเอียดเป็นเหรียญรูปไข่ จัดสร้างทั้งหมด ห้า เนื้อด้วยกันคือ เนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อชิน และเนื้อทองแดง ตัวเหรียญเป็นรูปหลวงปู่ทิมนั่งขัดสมาธิ และปั๊มเจริญพรไว้ด้านล่าง ส่วนด้านหลังเป็นยันห้า ยันสำหรับป้องกันภัยอันตรายทั้งปวง ปัจจุบัน เหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีราคาซื้อขายมากกว่า ห้าแสน บาท
เจ็ด เหรียญหลวงปู่เอี่ยมยันห้า ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วัดหนัง หลวงปู่เอี่ยม อดีตเจ้าอาวาสวัดหนัง ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอย่างมาก ในช่วงรัชกาลที่ห้า ท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ผู้มีวิชาอาคมอันแกร่งกล้า โดยพระเหรียญรุ่นที่โดดเด่นของหลวงปู่เอี่ยมนั้น คือเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรุ่นยันห้า ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ซึ่งนับว่าเป็นพระเหรียญรุ่นสุดท้ายที่จัดสร้างเมื่อครั้งที่หลวงปู่เอี่ยมยังมีชีวิตอยู่ ในด้านพุทธคุณนั้นโดดเด่นเรื่องแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ลักษณะของเหรียญเป็นทรงเสมา ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่เอี่ยมนั่งขัดสมาธิ ด้านหลังสลักยันห้า โดยเนื้อพระยอดนิยมของเหรียญหลวงปู่เอี่ยม คือเนื้อสำริดกระไหลทอง ปัจจุบันหลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง ยันห้า ราคาซื้อขายมากกว่า ห้าแสน บาท แปด เหรียญหลวงพ่อแก้วรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า วัดพวงมาลัย เหรียญหลวงพ่อแก้วรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า วัดพวงมาลัย เป็นเหรียญที่หลวงพ่อแก้ว พระเกจิอาจารย์แห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นผู้มีวิชาอาคมสุดเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก โดยเหรียญพระรุ่นยอดนิยมของหลวงพ่อแก้วนั้นคือ เหรียญรุ่นพ่อแก้วรุ่นแรก หรือที่หลายคนเรียกกันว่า รุ่นบล็อกวัด จัดสร้างขึ้นทั้งหมดสองเนื้อด้วยกันคือ เนื้อทองแดงกะไหล่ทอง และเนื้อทองแดงผิวไฟ มีลักษณะเป็นเหรียญรูปวงลี ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อแก้วนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ ถูกล้อมรอบด้วยลายพวงมาลัย ด้านหลังสลักเป็นอักษรขอมโบราณ ปัจจุบันเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ราคาซื้อขายมากกว่า หนึ่งแสน บาท
เก้า เหรียญรูปเหมือนห้ารอบ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หลวงพ่อเกษม เหรียญรูปเหมือนห้ารอบ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หลวงพ่อเกษม หลวงพ่อเกษม พระเกจิอาจารย์ล้านนา ผู้มีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมาก และวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกษมนั้น นับเป็นพระเหรียญยอดนิยม ปัจจุบันมีเหล่าเซียนพระตามหากันเยอะมาก โดยพระเหรียญรุ่นที่มาแรงนั้นคือ เหรียญรูปเหมือนห้ารอบ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นรุ่นที่จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกครบห้ารอบหลวงพ่อเกษม และเหรียญมีเพียงเนื้อเดียวคือ เนื้อทองแดงรมดำ ลักษณะของเหรียญเป็นทรงกลม ด้านหน้าสลักหลวงพ่อเกษมนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ ด้านหลังสลักอักขระ สำหรับพุทธคุณของพระเหรียญรุ่นนี้ เด่นในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย และด้านเมตตามหานิยม ปัจจุบันเหรียญหลวงพ่อเกษมปี หนึ่งห้า ราคาซื้อขายมากกว่า หนึ่งแสน บาท
สิบ เหรียญเสมาขุดสะ รุ่นหนึ่งของหลวงปู่หง นับว่าเป็นอีกหนึ่งพระเหรียญมาแรงยอดนิยม เพราะยังสามารถหาซื้อหาได้ และมีแนวโน้มที่ราคาจะสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยจุดประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อหารายได้ซื้อที่ดินสำหรับสร้างป่า และทำแหล่งน้ำให้เหล่าสรรพสัตว์ได้ใช้เป็นพื้นที่อยู่อาศัย โดยพระเหรียญที่สร้างมีทั้งหมดเจ็ดเนื้อด้วยกัน คือ เนื้อทองคำลงยา เนื้อเงินลงยา เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ เนื้ออัลปาจ้า เนื้อตะกั่ว และเนื้อทองแดง ความพิเศษของเหรียญรุ่นนี้คือ มีการปลุกเสกนานกว่าหนึ่งปี ลักษณะของเหรียญเป็นทรงเสมา ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่หงเต็มองค์ ด้านหลังสลักเป็นยันต์ ตัวหนังสือคมชัด ปัจจุบันเหรียญหลวงปู่หงรุ่นขุดสะ รุ่นแรก ราคาซื้อขายมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จบไปแล้วกับ สิบ อันดับพระเหรียญยอดนิยมมาแรง ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์ อี เอ็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ โอ ตลาดซื้อขายพระเครื่องออนไลน์ ใครที่ชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหยิบกล้องส่องพระของเราด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนข้อมูลใหม่ๆ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ